ธาตุรูปอ่ะ ดินน้ำลมไฟ สี่ธาตุ หน่อย จะก็สีเหลืองสีแดงจะก็สีเขียวสีแดงสีแดงแล้วปบปบปบแล้ว
สีสีของธาตุแต่ละธาตุเท่าก็คืออารมณ์ของแต่ละอารมณ์
เนี่ย เออ
อย่างสีแดงอะโทสะโมหะเนี่ยพวกเนี้ย สีแดงเนี่ยมันจะบอกอารมณ์เลยนะ
คือพับพับพับ
สีของธาตุที่มันแสดงออกมา แล้วมันเราเนี่ยจะมีจะมีอารมณ์ธาตุอะไรที่แรงที่สุดมันก็จะแสดงออกเป็นสีของมันออกมา ให้เราได้รับรู้เห็นจากจักขุญาณนี่แหละจักขุตาเนี่ย
มันจะออกมาเลยให้ให้ให้เรารู้เห็นเลยธาตุ ธาตุนี้มีกำลังมากโลภะโทสะโมหะ สีแดงสีดำเนี่ยสีดำคืออะไรคือความมืดคืออวิชชา มันจะแดงออกมาเลย โอ้ยหามเอ้ยเป็นที่ตีรถพ่อมบัตรเลย ไม่ต้องไปคิด มันรู้เอง
สุดยอด
ถ้าจะไปคิดอยู่มันจะรู้ทำไม
สุดยอดธรรมพระบรมศาสดา ความลับไม่มีในโลก
คงจะใช่ เพราะประโยคนี้มีจริง ความลับไม่มีในโลก
ไม่มีในโลกค่ะ ผู้รู้รู้อยู่ มีผู้รู้ที่รู้อยู่
รับไม่มีในโลก แต่จะรับยังไงแล้วแต่คอยดูเจ้าก็แล้วกัน เมื่อเธออยู่ตรงนั้นน่ะ เธอจะว่าโอ้ยรู้ตัวนี้เนี่ย รู้เฉยๆรู้เฉยๆนะ แต่ไม่เห็น ไม่เห็นตามตาแต่รู้ตาอยู่ว่าตาเห็นแต่ไม่เห็นตามตา คือผู้รู้คือรู้เฉยๆเข้าใจไว้แต่ รู้ซื่อๆ แต่ว่าอย่าไปเห็นตามตา รู้อันนี้เนี่ย รู้สีซื่อนี่ รู้อันนี้ก็รู้สีซื่อนี่ สีตั้งสีแม่นปะ
อืม
แต่ว่ารู้สีซื่อ
เลย
รู้สีซื่อ แต่ว่าสียังไม่ต้องไปสนใจ
อ๋อ
รู้ซื่อๆบ่ได้ว่าแก้วเด้ บ่ได้ว่า กระดาษมีน้ำทั้งในเด้ บ่ได้ว่าให้รู้ซื่อๆเมื่อรู้แล้วให้เธอให้ให้วางรู้อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้อย่ามีรู้ต่อว่าข้างในรู้นี่มีอะไรบ้าง ข้างในที่เขาเห็นนี่มีอะไรบ้างให้เธอจบอยู่แต่คงปัจจุบันนี้
ถ้าเท่าที่เห็น
ถ้าเธอเข้าไปสู่ความเห็นภายในเขาเรียกว่าอุปาทาน นี่ เมื่อพอเรียกอะไรกำหนดรู้ปั๊บ เธอมานี่เธอมาทำไม ก็พงบอกว่า เรามาฆ่าตัวตายข้าพเจ้าก็จะมาโดดเหวตายเธอ <laughs> ตายเนี่ย เธอรู้มาจากไหนเนี่ยจากหูหัวเนี่ย ก็แสดงว่าเธอเอาหูเป็นตัวตนสินะ จะพาตนมาตายก็เพราะหูนะ เธอจะไปจะเอาหูเป็นตัวตนทำไมเธอวางหูใช่ไหม เธอวางเสียงเธอวางรู้ใช่ไหมเธอวางให้รู้ก็รู้แต่หูสักแต่ว่ารู้ให้เธอรู้ รู้ตรงนี้รู้อะไรรู้การเกิดดับของเธอเพราะเธอไม่มีตัวตนเธอมีแค่การเกิดดับอยู่ปัจจุบันเท่านั้นเข้าใจว่าอีพ่อใหญ่ การเกิดดับเท่านั้นน่ะไม่ได้รู้ตามนี้เลย อันนี้เป็นรูปต่างหากนี่ภพต่างหากนี่ หลงภพเป็นตัวตนไง หลงการเกิดของภพเป็นตัวตนไง ถ้าเธอรู้อย่างนี้รู้เฉยๆเนี่ย ไม่รู้ตามตรงนี้มันมีเป็นอุปทานรู้ในตามตรงนี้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  เธอก็ตรัสรู้ไงเราเหมือนเราตถาคตไง เมื่อเราตถาคตรู้ว่าไอ้ตัวนี้เป็นทุกข์ไงเป็นอุปทานขันธ์ทั้งทั้งห้าเป็นตัวทุกข์เราก็ละ ละขันธ์ซะ ละวางความเห็นซะแต่ต้องอาศัยมันต้องอาศัยขันธ์เนี่ยอาศัยรูปนี่เป็นที่พึ่งเพราะเราเกิดขึ้นมาแล้ว มันแตกดับเนี่ยเราจะหนีไฟหนีมัน เราก็จะไม่ไปเกิดอีก เพราะเรารู้ว่าไอ้ตรงนี้เนี่ยพาเรามาเกิดแก่เจ็บตาย ความหมายนะนะอืม อืม เพราะว่าก็จะเข้าใจไงจังรู้ไง จังมาตรัสรู้ไงจังเรียกว่าโอ้อืม เราไม่รู้เข้าใจ เมื่อพระองค์ไม่แสดงถ้าไม่แสดงท่านก็ไม่รู้ไงเมื่อท่านแสดงปุ๊บท่านเข้าใจท่านก็ตรัสรู้เลย เกือบตายแล้วหรอท่านพระองค์ไม่ ไม่มีญาณ ยังรู้เลยครับไม่มีเจโตวิมุตติญาณ ไม่รู้สภาวะจิตของพระก็เรียก พระก็เรียกว่าโดดเหวตายแล้ว เป็นอย่างนั้น